ทีนี้เราครบไปแล้วเนาะวันเช้าวันเสาร์เนาะอาจารย์
วันเสาร์เราก็ต้องไปเป็นวันอาทิตย์
ชาววันอาทิตย์ชาววันอาทิตย์พิมพ์มาเลยครับ ชาววันอาทิตย์เป็นตัวแทนกันหน่อยว่าทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับมีคำถามอะไรยังไงบ้างเบื้องต้นไหนมีอะไรบ้างคุณมาปรางดูซิฟ้องร้องจะสำเร็จไหมอีกนานไหมได้
โอ้วันเสาร์นี่คุยเรื่องฟ้องร้องก่อนเลยเหรอ
วันอาทิตย์อาจารย์วันอาทิตย์แล้ว
เอาวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์แล้วก็มีโชคพนันไหม
โชคพนันเนี่ยผมบอกจริงๆผมไม่ค่อยแบบทางสีเทาหรือสี dark แต่ถ้าถามว่าโชคโดยภาพรวม อะอย่างหวยอย่างหุ้นอย่างอะไรผมก็ถือว่ามันเป็นพนันก็เหมือนกันนะแต่มันก็เป็นพนันแบบว่าโอเคยังพอเทาๆแต่ไม่ใช่คำว่าพนันคุณไปเล่นโต๊ะบอลไปแล้วอันนี้ผมขอไม่ทำนายนะขอไม่ยุ่งเกี่ยวตรงนี้
โชครถแห่นี่ทายไหมโชครถแห่
โชคโลกแถบมัน กำลังเป็นประเด็นอยู่พอดีเลยอาจารย์
นะผมเห็นมีคำว่าโชคโชคเอ๊ะมีโชคผมตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์มันขึ้นโชครถแห่เยอะสุดผมไม่เข้าใจว่าโชครถแห่คืออะไร
อ๋อโอเค
นะฮะ
มาที่เรามาดูกันว่าชาววันเสาร์เรื่องแรกอะไรนะครับคุณไปก็เมื่อกี้คุยนานจนเกินี
คด
อ่ะ
ฟ้องร้อง
ใครที่มีคดีความฟ้องร้องหรือมีปัญหาอะไรต่างๆรวมทั้งคุณมีเรื่องหรือปัญหาอะไรต่างๆในตอนนี้สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
นี่คุณทิวาด้วย
โอเค
คนเกิดวันอาทิตย์การเงินเมื่อไหร่จะดีขึ้น
อ่ะอันนี้คำถาม
หมุนจนเวียนหัวแล้ว
ทุกคนชาววันอาทิตย์ช่วยพิมพ์ไว้เดี๋ยวผมจะดูภาพรวมให้ตลอดทั้งเดือนก่อนว่าเดือนสิงหาคมชาววันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ นี่คุณพันนิตานี่บอกว่าติดตามใน TikTok ด้วยโอ้โหนี่
อ๋อ ขอบคุณมากครับ คุณรักพลก็มาเหมือนเดิมคุณรักพลนี่ติดตามตลอดเลยอาจารย์
ครับ ครับ
โอเค
นี่
ตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับว่าชาววันอาทิตย์ตลอดเดือนสิงหาคม2565จะเป็นยังไงบ้าง
ฮะ นะครับตอนนี้เราก็คนเกิดวันอาทิตย์นะครับตั้งจิตอธิษฐานนะฮะมาที่ดร.เทมนะครับเดี๋ยวดร.เทมจะเลือกไพ่ทั้งหมด10ใบเพื่อเป็นการดูภาพรวมนะครับภาพรวมของคนเกิดวันอาทิตย์ นะฮะมีงานราชการได้จะได้ไหมคะนี่เดี๋ยวดูเรื่องงานกัน นะครับ ตอนนี้ดร.เทมเลือกไพ่มาแล้วนะครับครบแล้ว10ใบสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันฮะว่าวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร นะถ้าเกิดตอนนี้ใครนั่งดูอยู่แล้วไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กดแชร์นะครับรีบกดเลยนะ ครับรีบกดไลค์กดแชร์เลย ครบแล้วนะครับ10ใบ
อ่ะ ชาววันอาทิตย์นะครับทั้งเดือนนี้ คุณไม่ต้องกังวลใจคุณจะมีทางออกทุกอย่างเพราะว่าอะไรไพ่ The Magician ขึ้นคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักชีวิตหรืออะไรต่างๆสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะหาคำตอบไม่ได้คุณได้คำตอบ
อ๋อ มีสิ่งใดเป็นปัญหาเข้ามาแก้ได้
จัดการได้อย่างแน่นอน
นะจัดการได้
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ทุกๆอย่างเรื่องการงานการเงินหรือได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่สิทธิพิเศษอะไรบางอย่างสถานที่หรูหราหรืออะไรบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวพันกันกับชีวิตรวมทั้งของความรักนะครับอาจจะมีค่าสำหรับบางคนนะอยู่กันด้วยความเข้าอกเข้าใจจะเข้าใจคำว่ารักแท้ก็เกิดขึ้นได้
อ๋อ
นะ ชาววันอาทิตย์นะครับผมแล้วก็จะมีผู้ชายคนนี้อาจจะตัวคุณเองก็ได้ชาววันอาทิตย์เป็นคนจิตใจดีอะช่วยเหลือคนอื่นเก่งแก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้รวมทั้งชาวต่างชาติที่เป็นเอเชียด้วยคนที่เกี่ยวข้องด้วยกับชาววันอาทิตย์เนี่ยหรือตัวคนรักของคุณชาววันอาทิตย์ก็ได้
ฮะ ครับ
เป็นชาวต่างชาติชาวเอเชียและเป็นคนแบบจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ได้และที่สำคัญเจ้าชู้กุ้มกลิ่มด้วยครบทุกอย่าง
ตัวคุณคนเกิดวันอาทิตย์นี่นะ
เฉพาะคนคนนี้
เฉพาะคนคนนี้
ไม่ใช่ทุกคนนะแต่จะมีบางคนที่เกี่ยวพันกับชีวิตคุณหรือคนที่จะเข้ามาเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนสิงหานี้
ครับ
ปัญหารอบด้านทำให้คุณต้องคิดต้องแก้ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากตัวคุณเองหรอกเกิดจากคนอื่นเกิดจากคนอื่นทั้งนั้นนะทำให้คุณต้องคิดต้องแก้นะครับและไพ่ต่างชาติต่างประเทศก็เกิดขึ้น
อืม ครับ
ความหมายคือเขาเรียกว่าอะไร มีเกี่ยวกับว่าต่างประเทศต่างชาติดีลงานต่างชาติคนงานต่างด้าวนำเข้าส่งออกชาววันอาทิตย์อาจต้องมีการเดินทางก็เกิดขึ้นได้นะครับผมอาจจะเกิดขึ้นได้ตำแหน่งคนรักนะ สำหรับคนที่มีคนรักหรือคนที่กำลังคุยช่วงนี้ เหมือนนิดเงินนะ
อ่า
ช่วงนี้ขาดสภาพคล่องทางการเงินนิดนึงยังไงคุณลองถามคนรักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างที่รักอะไรเกิดอะไรขึ้น
อย่างน้อยก็ต้องให้ความห่วงใยนะฮะอย่างน้อยต้องให้ความห่วงใย
แต่ถ้าคนโสดตัวคุณเองนี่แหละ เงินโบเบจังเลยช่วงนี้เหนื่อยเหลือเกินใช้คำนี้เลยนะ
ฮะ
แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นนะเดือนสิงหาคมนี้ชาววันอาทิตย์จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัวคนในครอบครัวปัญหาเช่นแบบว่าปัญหาแบบเรื่องการเงินสุขภาพหรือต้องดูแลอะไรเขาว่าคนในครอบครัวที่คุณจะต้องไปเกี่ยวโยงด้วยใช้คำคำนี้อาจจะต้องไปช่วยเหลือคนในครอบครัวนะครับปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้น
ครับ ครับ
และที่สำคัญ การเดินทางคนเกิดขึ้นแน่การโยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานหรือโยกย้ายอะไรบางอย่างหรือที่ใกล้น้ำ
โอ้ไม่ต้องกลัวฮะตอนนี้เราใกล้น้ำทุกที่
ใกล้น้ำทุกที่
ครับเราใกล้น้ำทุกที่
เราต้องมีการ move หรือการย้ายรวมทั้งเรื่องตำแหน่งนะครับตำแหน่งหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็เหมือนลุยเรื่องงานหน่อยนะลุยสู้เรื่องงานแต่ทั้งหมดทั้งมวล ไม่ต้องไปคิดมาก
ครับ
ค่อยๆคิดนะครับแต่ไพ่มันขึ้นว่าคิดหนักคิดไม่ตกยังไงคนเรามันห้ามคิดก็ไม่ได้หรอกแต่เราก็คิดค่อยมีทางออกจำได้ไหมที่ผมบอกว่าอะไรเพราะชาววันอาทิตย์เดือนนี้
ครับ
คุณคิดแก้ไขปัญหาคุณแก้ได้แน่เพราะ
อื
The Magician ขึ้นเฉพาะแค่เดือนนี้นะไม่ใช่ทุกเดือนนะไม่ใช่คุณจะเป็น
ม
Magician ทุกเดือนนะ
แต่เดือนนี้คุณเป็น magician ใช่ไหม
สำหรับเดือนนี้อ่ะ คุณเป็นคนมีความสามารถคุณจะแก้ไขได้นะครับเรามาเจาะลึกชาววันอาทิตย์
อ่า อ่า อ้าวเรื่องเลยเรื่องแรกเลยครับเรื่องคดีความฮะ
อ่ะ ใครทีนี้นะเรื่องคดีความทีนี้มีตัวแทนจากทางบ้านนะครับ Facebook ถามว่าการฟ้องร้องคดีความจะสำเร็จไหมอะไรไหม
ครับ
หรือใครที่มีเรื่องหนักใจกังวลใจมีปัญหาหรือฟ้องร้องหรือยังไม่ได้ฟ้องร้องหรือมีปัญหากับใครให้นึกถึงว่าปัญหาต่างๆที่คุณกำลังเจอ มันจะแก้ไขได้ไหมตั้งจิตไปพร้อมกัน
เอารวมๆนะรวมๆรวมๆครับ
อารมณ์รวมนะ ตั้งจิตนะครับสื่อมาที่มือ
คนเกิดวันอาทิตย์เหมือนรู้นะฮะว่าเรื่องงานคงเยอะฮะก็เลยไม่ถามเรื่องงานเลยนะฮะถามเรื่องเงินเลย นะฮะ เลข7ใบนะครับในเรื่องของ เรื่องข้อขัดแย้งเรื่องคดีความเรื่องความเห็นไม่ตรงกัน นะเรื่องอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องร้องนะครับ การได้รับความไม่เป็นธรรมใดๆนะฮะก็จะดูกันในนี้นะครับ7ใบ
โอ้โห
เป็นไงครับ
ไพ่ใบนี้จบ
จบว่า
Justice ขึ้น
อ๋อ
Justice นะครับความยุติธรรม คำถามมันถามอะไรมันตอบเลยอาจารย์
ครับ
การฟ้องร้องคดีความนะตามคำพูดผมนะคำถามไพ่มันตอบมาเลยผมหลับตาจับไพ่ The Justice ขึ้น
ครับ
Justice คือตาชั่ง ใครมีคดีความโดนเอาเปรียบโดนโกงสุดท้ายแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะชนะแต่คุณต้องเป็นฝ่ายถูกนะ
อ้าว
ไม่ใช่คุณเป็นคนที่ไปแบบว่าไปผิดกับเขาก่อนแต่ไพ่มันบอกเลยว่าการโดนฟ้องร้องหรือคดีความต่างๆถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดอาจจะมีการไกล่เกลี่ยกันได้ ตกลงกันได้แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกคุณก็มีโอกาสที่จะชนะ 1,000,000%ไพ่นะครับซูมไปเลย
คุณชนะแน่นอน
นี่
นี่นะฮะ
ไพ่ The Justice
ยืนยันความ
เพราะคำถามนี้มันคือมันตอบแล้วมันจบเลย
เป็นคนดูดวงนะฮะครับ ครับ
แล้วผมจะดูไพ่ใบอื่นให้นะดูก่อนปัญหาของคุณคดีความของคุณเลยหนักใจกังวลใจอยากจะนอนนิ่งๆแบบไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าชีวิตทำไมฉันเหนื่อยจังเลยกับการที่ต้องมาคดีความพวกนี้
เหมือนคิดว่าจะแพ้แล้วนะฮะครับ
เหมือนต้องลุยต้องสู้สำหรับบางท่านนะ คดีความเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็มี
ครับ
ฟ้องร้องกันในครอบครัวมรดกแย่งชิงหรือคนในครอบครัวกำลังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคดีความ มีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงานหรือโยกย้ายอะไรบางอย่าง 99.99% หรือมีการมูฟอะไรบางอย่างด้วยเช่นกันแต่สุดท้ายแล้วคุณจะมีข่าวดีอย่างแน่นอน อ่ะคู่เลยตากล้อง
ข่าวดีทางคดีความก็แปลว่าคุณมีโอกาสชนะสูงมาก
ไพ่ Act of Cup เนี่ย
นะ
Act of Cup เนี่ยความหมายถึงว่าจะมีสัญญาของข่าวดีหรือคุณกำลังรออะไรบางอย่างแล้วไพ่ใบนี้นะ The Justice คือจบเลยคดีความอะไรต่างๆฝากขอแสดงความยินดีกับคนที่ถามจาก Facebook ด้วยนะคะเพราะไพ่ใบนี้ผมกล้ายืนยัน1,000,000%เลยว่ามันจะมีข่าวดีอย่างแน่นอน
คุณประภัยศรีบอกว่าจะได้รับการติดต่อกลับมาไหมเขาจะติดต่อไหมนะครับเนี่ยครับมีการติดต่อกลับมาแน่นอนครับในนี้นะฮะ
นะทุกอย่างจะมีทางออกจะมีข่าวดีเหมือนคุณที่กำลังรออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ นะครับมาชาววันอาทิตย์อะไรอีกมีวันไหนอีก
ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนี่เนาะ
แน่นอนแฟร์ๆเลย เอาเรื่องเงินไหมจ๊ะ
เรื่อง งาน เรื่อง เอาเรื่องเงินก่อนเอาเรื่องเงินก่อนเรื่องเงินก่อน
เอางานหรือเงิน เงินก่อนอะ ดูซิว่าการเงินจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาววันอาทิตย์ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ
ครับ นะฮะ เราเริ่มจะเจาะลึกคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเรื่องการเงินนะฮะ ประจำเดือนสิงหาคมนะฮะ ผ่านทางไพ่ทาโร่นะฮะ เลือกทั้งหมด7ใบ
อ่ะ
เรื่องการเงินนะ
ช่วงนี้เรื่องการเงินสำหรับชาวอาทิตย์ตลอดเดือนสิงหาคม ไม่เป็นไปตามแผน คุณวางระบบวางเงินเอาไว้ทุกอย่างว่า1 2 3 4ยังไงไม่เป็นไปตามเป้า นะครับหัวร้อนเลย หัวร้อนมากใจเย็นๆใจเย็นๆทุกๆอย่างมีทางออก
เย็นยังไงอาจารย์เงินไม่พอใช้
อย่าพึ่งเดี๋ยวมันจะมีทางออก
ค่ะ
ให้ระวังเรื่องการเงินนะเอกสารสัญญาให้ระวังการโดนแทงข้างหลังหรืออะไรบางอย่างนะครับเนี่ยคิดเรื่องการกู้ยืมหรือการเงินเหนื่อยหน่อยนะช่วงเนี้ยหลายๆท่านอะ
กู้ได้ไหมกู้ได้ไหม
แอบเหนื่อยแอบเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าคุณ
แอบเหนื่อย
เครดิตบูโรอะไรก็เช็คกันหนักนะช่วงเนี้ยทุกอย่างเหมือนกันหมดฉะนั้นคือคุณอาจจะปวดหัวเรื่องเอกสารสัญญาหรืออะไรก็ตามนะครับผมแต่นะ คุณยังหาเงินได้ ยังไม่จบ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์เป็นผู้หญิงที่บริหารจัดการเก่งรวมทั้งอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องชาววันอาทิตย์ที่เป็นผู้หญิงคนนี้จะบริหารจัดการหรือคนที่ดีลในการกู้ยืมหรือทำอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ
ครับ อืม
90% อีก 10% ผมให้เผื่อขาดเผื่อเหลือเผื่ออะไรบางคนสำหรับบางท่านที่อาจจะแบบ ยังไม่พร้อมเรื่องเอกสารหรืออะไรก็ตามนะเรื่องการเงินทุกอย่างจะได้ทุกอย่างมาสำเร็จและที่สำคัญ the world แสดงว่าเรื่องการเงินของคุณนะไม่ว่าทำ business หรือทำอะไรบางอย่างจะได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่หรือหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้
อืม
โปรเจกต์พิเศษเงินพิเศษหรือทำอะไรทุกอย่างแล้วจะราบรื่น
ครับ
ฉะนั้นเรื่องการเงินไม่ต้องกลัว
น่าจะราบรื่นน่าจะราบรื่น
ไม่ต้องกลัวเลย นะครับยังไงก็รอด
กลัวก็กลัวไปแต่ว่ารอด
รอด
กลัวก็กลัวไปนะฮะแต่ว่ารอด
รอด อีกเรื่องหนึ่งนะ
เรื่องงานฮะเรื่องงาน
อ่ะดูซิว่างานคุณเป็นยังไงบ้าง งานสำหรับใครทำ business ให้นึกถึง business ที่เราทำนึกถึงหน้า partner
ครับ คุณมานพด้วยนะครับคิดถึงงานที่ทำเลยครับครับ
นะครับ ใครที่ทำงานประจำให้นึกถึงงานและตำแหน่งที่เราทำเรามาดูว่าเดือนนี้ให้ guideline ดูซิว่าตลอดเดือนสิงหาคมเนี่ยงานเราจะเป็นยังไงจะซ้ายหรือจะขวาหรือยังไงต้องระวังอะไรยังไงบ้างตั้งจิตมาพร้อมกัน
ครับนะครับ เราเริ่มจะเลือกไพ่ทั้งหมด7ใบนะฮะสำหรับเจาะลึกเรื่องการงานนะครับ มีทั้งงานราชการมีทั้งงานค้าขายอยู่นะดูภาพรวมกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเจาะลึกพิเศษก็ดูส่วนตัวกับดร.เทมได้เลย นะครับ เลือกครบแล้ว7ใบนะฮะ
ไม่น่ากังวลใจใดๆโอเค
เรื่องการงานนะโอ้ราชการมี The Sun นี่ผมว่ามีโอกาสได้นะฮะ
ทั้ง The Sun สำหรับข้าราชการ ทั้ง Business งานค้าขาย
งานค้าขาย อ๋อมีเจรจา
ยังไงก็รอดเจรจาก็สำเร็จ
อ่า ครับ
ได้ข้อตกลงแน่ใช้คำนี้เลยเพราะว่าอะไรตอนแรกคุณอาจจะลำบากหน่อยช่วงนี้ทำงานโคตรเหนื่อยเลยทำทุกอย่างทำทุกสิ่งนะครับมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างประเทศหรือทำ business อะไรตั้งแต่2คนขึ้นไปก็เกิดขึ้นได้รวมทั้งการเดินทางตั้งแต่2คนขึ้นไปก็เกิดขึ้นได้ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าจังเลยเนาะ กว่าจะได้งานกว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างช่วงนี้โปรเจกต์อะไรก็เสร็จช้าเหลือเกินแต่คุณไม่ต้องกังวลมีการติดต่อประสานงานอะไรบางอย่างมีการติดต่อแน่เดือนสิงหานี้คุณกำลังรอติดต่ออะไรบางอย่างคุณไม่ต้องกังวลเดี๋ยวมันก็รอดเดี๋ยวมีคนติดต่อมานะไพ่ใบนี้ยังพูดถึงคนรัก
ใช่ ครับ นี่ไงนี่ไงเขารองานค้าขายอยู่ครับ
จำคำพูดผมนะ ชาววันอาทิตย์ เรื่องของการงานของคุณ ลงทุนอะไรหวังผลกำไรมหาศาลได้กับผลกำไรอย่างแน่นอน
ครับ
ใช้คำนี้เลยนะครับตัดสินใจให้เด็ดขาดเรื่องการเงินนะ
จะเอาวันไหนก็เอาเลย
เอาอะไรจะทำอะไรก็ทำเลย
นะเรื่องการงานเรื่องการงานนะงานราชการ
นะครับ เพราะ The Sun ขึ้น
ครับ
โชคดีเรื่องการงานมาก การงานการเงินชีวิตความรักหรือทำอะไรก็ตามไพ่ The Sun ขึ้นคุณติดขัดอะไรยังไงก็รอด
อืม
ยินดีด้วยนะชาวอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็ The Sun ด้วยพอดีด้วยทุกอย่างครบเลยนะครับผม
The Sun นะฮะวันอาทิตย์ นะครับ
โอเค
แม้นี่ดูมาสองที่ผมมานั่งนี่ดู2 วันนี่ดีทั้งหมดเลยนะ
ถือว่าดีนะอาจารย์
ขึ้นต้นเหมือนไม่ดีนะวันเสาร์นี่ขึ้นมาโอ้โหภาระเยอะแต่สุดท้ายดีนะครับทุกอย่างสำเร็จ
มันยังรอดอ่ะ รู้สึกวันเสาร์ใช่ไหมที่มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เนาะทีมงาน
ใช่ใช่ใช่นะครับมี
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆผมบอกเลยถือว่าเรื่องราวดี
นะครับแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็ได้ The Sun นะครับเพราะฉะนั้นก็งานการก็จะรุ่งเรืองนะครับงานการก็จะรุ่งเรือง
ใช่